สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Mindiary tarot นะคะ วันนี้มาจะมาทำคลิปราศีต่อนะคะ คลิปนี้จะอยู่ที่ราศีเมถุนนะคะ อ่า ใช้เป็น The Light Seer Tarot นะคะ แล้วก็มี Romance Angel ค่ะในการ guideline นะคะ ความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณ Zodiac Sign นะคะบ่งบอกลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะ คนที่มีส่งผลในความสัมพันธ์ของคุณ เขาน่าจะมีแนวโน้มอยู่ในลัคนาราศีอะไรนะคะ โอเค สามสถานะนะคะ คนโสดนะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคนมีคู่นะคะ เริ่มกันที่คนโสดเลยนะคะ ขอดูพลังงาน energy คนโสดนะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอเช็คพลังงาน energy คนโสดค่ะ ชาวราศีเมถุน King of Cups นะคะ ห้าถ้วยค่ะ Chariot Queen of Wands นะคะ แล้วก็สามเหรียญ โอเค สำหรับคนโสดนะ ชาวราศีเมถุนนะคะ อืม ช่วงที่ผ่านมานะ มารู้สึกว่าคุณมีการ รู้สึกคิดถึงนะ ในคนเก่าๆนะ คนที่เราเนี่ยเคยมีความสัมพันธ์มาด้วยนะคะ อ่า มันมีการนึกถึงในเรื่องราว เอ่อ ที่ผ่านมานะคะ มันอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นการนึกถึงความทรงจำเนาะที่เคยมีกันมานะคะ แล้วเหมือนกับว่าเขาเองก็รู้สึกถึงได้นะ แม้ว่าคุณกับเขาเนี่ยจะไม่ได้ติดต่อกันแล้วนะคะ อืม คือต่างคนต่างเหมือนกับว่าไปกันคนละทางแล้วนะ จากหน้าไพ่เนี่ยคือ ไม่ได้มีการ ติดต่อสื่อสารเนาะหรือเกี่ยวข้องกันนะคะอ่า แต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยก็ใช้ชีวิตเนาะไปตามเส้นทางของตัวเองได้ได้ดีนะคะในเรื่องของงานนะเรื่องของ สภาวะจิตใจโดยรวมทั่วไปจริงๆอ่ะคุณก็ไม่ได้แบบว่า ทุกข์เศร้าหรือว่ากังวลใดๆนะคะแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ เออ คุณอาจจะมีความคิดถึงเขาอยู่บ้างในความทรงจำก่อนๆนะมันก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นไปได้ว่าคุณเองอ่ะก็อาจจะยังไม่ได้ move on ได้เต็มที่สักทีเดียวนะคะ อ่า เหมือนยังมีมีความรู้สึกนะยังมีการนึกถึงถึงเขาคนนั้นอยู่นะคะอืมแล้วก็เหมือนกับว่า ยังไม่ได้นะที่จะเปิดรับให้ใครสักเท่าไหร่นะคะ มีเข้ามาก็คุณก็สามารถคุยนะคะคุณคือคุณเนี่ยสามารถ นะ จัดการหรือจัดวางคนที่เข้ามาในชีวิตได้ได้ค่อนข้างดีนะว่าใครคนไหนคุณจะคุยได้ระดับไหนนะคะหรือว่าเป็นได้แค่ไหนเนี่ยนะมองว่ามันยังไม่มีคนที่คุณเนี่ยจะพร้อมเปิดใจให้รักครั้งใหม่นะ อ่าทีนี้เรามาดูกันเนาะว่าเดือนกรกฎาคมค่ะของคนโสดชาวราศีเมถุนจะเป็นยังไงต่อไปนะ อืมแปดไม้เท้านะคะ The High Priestess The Star สิบเหรียญ The Fools ค่ะ อืม ในเดือนกรกฎาคมเนี่ย Energy ค่อนข้างดีนะคะ คนโสดชาวราศีเมถุนนะ คือมองว่าคุณ ค่อนข้างมีความก้าวหน้าในเรื่องของ หน้าที่การงานที่คุณทำนะคะ คือมันมาจาก เอ่อ การใช้จินตนาการของคุณหรือ passion ของคุณเนาะ อืม ค่อนข้างที่จะทำให้มีความก้าวหน้านะคะ ในเรื่องของ เอ่อ หน้าที่การงานนะคะ แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเติมเต็ม fulfilling ให้คุณนะว่าคุณก็มีความภาคภูมิใจนะ มีความรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นนะ จากผลตอบรับจากผลงาน นะคะ กับชีวิตโดยรวมที่ที่คุณเป็นนะตอนนี้แล้วนะคะ อืม แล้วก็มองว่าคุณเนี่ยนะให้ความสำคัญนะคะกับ คนสนิทเนาะหรือผู้ที่เป็นครอบครัวนะคะอ่าเพื่อนเราหรือว่าคนในครอบครัวของเราก็ได้นะคะ มองว่า energy ช่วงเดือนกรกฎาคมอาจจะดีกว่าช่วงที่ผ่านมาที่คุณอาจจะมีการนึกถึงเรื่องราวเก่าๆคนเก่าๆเนาะเดือนกรกฎาคมน่าจะผ่อนเบาลงนะคะอ่าอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นด้วยนะคะ โอเคเนาะเราขอดู บางคนเนี่ย ต้องบอก energy บางคนนะ อาจจะเริ่มมีการ เหมือนกับว่าตั้งอธิษฐานจิตเนาะหรือว่าศึกษาในเรื่องของ เอ่อเกี่ยวกับ ศาสตร์ต่างๆก็ได้นะคะ ในเรื่องของทางจิตวิญญาณก็ได้เช่นกันนะคะ อืมอาจจะมีการพูดถึงในเรื่องมีความเชื่อมากขึ้นนะในเรื่องของ เอ่อคู่นะคะ หรือว่าบุญวาสนาอะไรอย่างนี้นะ คุณอาจจะมีเซนส์มีการพัฒนาเซนส์ตัวเองมากขึ้นด้วยนะสำหรับคนโสดนะชาวราศีเมถุนนะคะ อ่า unrequited love นะคะขึ้น คือเป็นไปได้นะว่าคนเก่าๆของคุณที่คุณนะเคย นึกถึงแล้วก็มีความทรงจำเนี่ยเนาะมันอาจจะไม่ได้เป็นความคือช่วงเวลาที่คุณอยู่กับเขาเนี่ยน่าจะมีช่วงเวลาที่ดีๆ มีความผูกพันแหละนะคะ ไม่ได้แย่แต่เหมือนกับมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ ไปต่อกันยากหรือเป็นไปไม่ได้นะคะ ต้องมีเหตุผลปัจจัยอะไรบางอย่างที่คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้กับเขาได้ นะ ก็เลยเหลือเป็นเพียงความทรงจำนะที่ทำให้นึกถึงนะคะ เออ playfulness ขึ้นนะ to re- to recapture romance allow your inner youthful spirit of fun to shine อะ แน่นอนนะว่าช่วงเวลาที่คุณเคยอยู่กับเขา น่าจะเป็นช่วงเวลาที่แบบว่า หอมหวานแล้วก็ มันมีความรู้สึก อบอุ่นใจนะคะนะช่วงเวลาดีๆนะตอนนั้นเนาะ ค่ะ ไพ่ค่อนข้างสอดคล้องนะ คือถึงแม้ว่ามันมันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีโมเมนต์ดีๆแค่ไหนเนี่ย แต่สุดท้ายนะคะ คุณก็ต้องดึงค่ะตัวเองกลับมาในอยู่กับปัจจุบันเนาะ แล้วก็คุณรู้สึกว่า พอได้กลับมาอยู่กับตัวเองครั้งนี้คุณรู้สึกรักตัวเองมากขึ้นเนาะ แล้วก็ คิดว่ามันถูกแล้วค่ะ ที่ที่ให้มันจบไปแบบนี้ หรือว่า ผลลัพธ์ที่เป็นอยู่ณตอนเนี้ยก็คือ คุณโอเคแล้วนะคะอ่า ขอดูลัคนาราศีนะคะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์เนาะ เขาอาจจะอยู่ในราศีดังต่อไปนี้นะคะ ไพซิสค่ะ ราศีมีน เลโอนะคะ ราศีสิงห์ สกอร์ปิโอค่ะ ราศีพิจิกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันที่สถานะความสัมพันธ์คนคุยไม่ชัดเจนนะคะ ต่อกันที่สถานะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ขอเช็ค energy นะ คุณและเขานะคะ ช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง เช็คพลังงาน energy นะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวราศีเมถุนนะคะ คุณและคู่ของคุณนะ ที่ดีลอยู่ด้วยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ สี่ถ้วย Page of Pentacles นะคะ The High Priestess อืม Queen of Cup นะ อ๋อ The Devil นะคะ อืม สำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีเมถุนเนี่ย ต้องบอกเข้าเลยอย่างจังเนาะ ไพ่ค่อนข้างชัดเจนว่าคุณเนี่ยเข้าไปตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างคลุมเครือแล้วก็ไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่เลยนะคะ เอ่อ รู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะยึดติดแล้วก็สนใจเขามากๆนะคะ มันมีอะไรที่ดึงดูดให้คุณเนี่ยเข้าไปรู้สึกถลำลึกหรือว่ารู้สึกลึกซึ้งกับเขาเนาะ แต่แบบเหมือนคุณก็เหมือนบางทีก็รู้จักเขาบางทีก็เหมือนไม่รู้จักเขานะ เหมือนบางอย่างคุณคิดว่าคุณน่ะรู้จักเขาแต่จริงๆแล้วคุณก็แทบจะไม่รู้จักอะไรเกี่ยวกับเขา มันเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะ แล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะสับสนกับตัวเองนะตอนนี้ด้วยซ้ำว่าตกลงแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้มันดีจริงๆหรือเปล่านะคะ อืม เป็นอารมณ์แบบนี้เนาะ อืม เพราะเขาเองเนี่ยมันเหมือนกับว่า ช่วงเวลาที่เขาอยู่กับคุณนะ คือเขาก็ให้ความใส่ใจดี ให้ความสนใจนะคะ แต่เหมือนกับว่ามันมีกำแพงอะไรบางอย่างที่คุณเนี่ยก็ ก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงเขาได้ อืม เหมือนเขาไม่ได้ รู้สึกเขาไม่ได้เปิดใจกับคุณในสักทุกๆเรื่องนะคะ อ่า แล้วก็รู้สึกว่าการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้าง ช้านะคะ ช้า อืม ช้า โอเค งั้นเรามาดูกันเนาะว่า ในเดือนมกราคม อ่ะ ขอโทษค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไป สำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ไปแรกนะคะ สิบ สิบ สิบไม้เท้า ห้าไม้เท้าค่ะ Page of Cups สองไม้เท้าค่ะ อืม แล้วก็ Nine of Cups เนาะ คือกรกฎาคมเนี่ยนะ คุณจะมีความรู้สึกที่ ละล้าละหลังนะคะ คือรู้สึกเหนื่อยล้ากับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะ แต่ว่าคุณก็ยังไม่สามารถเอาใจตัวเองเนี่ยออกจากความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ แล้วก็ดูเหมือนจะยิ่งมี จะมีในเรื่องของปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง ก็ให้ระวังกันเนาะในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะคะ อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ย เกิดความขัดแย้งระหว่างกันนะ ส่วนหนึ่งก็เป็นในเรื่องมาจากความสัมพันธ์ด้วยก็ได้นะคะ ที่คุณเนี่ย เอ่อ มีความต้องการอะไรบางอย่างมากขึ้นในความสัมพันธ์เนาะ แต่ว่ามันอาจจะเหมือนกับ ความต้องการกับเขากับความต้องการของคุณนะ ช่วงเวลานี้มันอาจจะไม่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 ตรงกันสักเท่าไหร่ มันเลยเกิดความขัดแย้งนะ อืม แต่เหมือนเขาเนี่ยก็ พยายามนะคะ แสดงออกนะ ในในในส่วนของความรู้สึก แล้วก็ การที่ยังต้องการคุณในชีวิตอยู่เนี่ยนะ มันเลยทำให้คุณเนี่ย ก็ยังไม่สามารถที่จะตัดเขาได้สักทีเดียวนะคะ ต้องบอกว่าก็มันจะยังเป็นอย่างนี้ต่อไปเนาะ จนช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูกันนะว่า Romance Angel นะคะ อยากจะบอกอะไร Flirt นะคะ โอเค อีกขออีกสองใบนะคะ เดี๋ยวอ่านทีเดียว Passion นะคะ อ๋อ Chemistry คือมันค่อนข้างรุนแรงเนาะในเรื่องของการที่มีอะไรดึงดูดซึ่งกันและกันเนี่ย มีทั้ง flirt นะคะ passion ความหลงใหล แล้วก็ความมีเคมีเข้ากันเนาะ คือคุณกับเขาเนี่ยนะ น่าจะมีรสนิยมอะไรที่ เอ่อ ไปกันได้ เข้ากันได้นะคะ ต้องพูดตามตรงว่าอาจจะมีในเรื่องของ สิบแปด บวกเข้ามาด้วยนะคะ อ่า แล้วก็ในเรื่องของความชอบนะคะ อะไรแบบเนี้ยนะ แต่ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับเป็น emotional ทั้งหมดเลยนะคะ ที่คุณเนี่ยสัมผัสได้กับเขานะ ในเรื่องของความหลงไหลนะคะ ความที่ เอ่อ มีความใกล้ชิด อยากใกล้ชิด อยากอยู่ใกล้นะคะ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันเหมือนกับเป็นอารมณ์อย่างเดียวอะ แต่มันยังหาความ ความมั่นคง ความแน่ชัดทาง ทางความต้องการในความสัมพันธ์อะยังไม่ได้นะคะ อ่า บางทีเนี่ยนะ อ่า อารมณ์รักนะคะ อารมณ์หลงเนี่ย มันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะ แต่การที่จะ อ่า ดำเนินนะคะ ดำเนินให้มีการพัฒนาในความสัมพันธ์เนี่ยนะ ความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นในเรื่องราวของความต้องการและทัศนคติที่ตรงกันนะ มันถึงจะไปกันได้ในระยะยาว แล้วก็ไม่ toxic นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยนะ จะ จะได้แค่ส่วนตรงที่เป็น emotional ด้านความรู้สึก แต่ด้านการปฏิติปต่อในด้านความสัมพันธ์เนี่ยไม่ได้นะคะ คือคุณเหมือนกับอยู่ในโหมดนี้กับเขานะคะ อืม เป็นอารมณ์นี้นะ ขอดูนะคะ ลัคนาราศีนะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์ค่ะ คนที่ส่งผลความสัมพันธ์ของคุณนะตอนนี้นะคะ ลิบ้านะคะ ราศีตุล แคปริคอนนะคะ ราศีมังกร และ ไพซิสค่ะ ราศีมีน อันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์คนคุยไม่ชัดเจนนะคะ ของชาวราศีเมถุนนะคะ ค่ะ มาต่อกันที่ความสัมพันธ์คนมีคู่นะคะ อ่า เรามาดูกันค่ะว่าสถานการณ์ช่วงที่ผ่านมานะ คนมีคู่ค่ะ ราศีเมถุนนะ คุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะ กับ คู่ของคุณนะ ขอเช็คพลังงาน energy นะคะ เรื่องราวคร่าวๆนะ ของคุณและคู่ สองไม้เท้าค่ะ สองดาบ เจ็ดดาบนะคะ The High Priestess แล้วก็สิบไม้เท้า สำหรับคนมีคู่ชาวราศีเมถุนนะคะ ช่วงเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ อืม มันรู้สึกว่าคุณ ไม่รู้สึกไว้ใจในคู่ของคุณสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนคุณเนี่ยมีความรู้สึกลึกๆนะว่าเขา เขาเหมือนเอ่อไม่ได้มีเราแค่คนเดียวหรือเปล่านะ มีอะไรที่ ปิดบังซ่อนเร้นเราไหม มีความลับอะไรหรือเปล่านะคะ อืม ซึ่งมันเป็นอะไรที่คุณเนี่ย มันเหมือนเป็นเซนส์ที่คุณเนี่ยรู้สึกขึ้นมานะ แต่ว่าถามว่า มันชัดเจนไหม เราก็ไม่แน่ใจ ตัวเราอะไม่แน่ใจนะคะ อืม แต่เพียงแต่ว่าคุณอาจจะรู้สึก แปลกๆหรือตะกิดตะขวงใจบางทีที่ เขา เขามีระยะเวลาที่หายไปและเราเนี่ยอาจจะติดต่อเขาไม่ได้หรือว่า อืมช่วงเวลามันเหมือนจะเป็นช่วงเวลาที่ปกติแหละนะคะเพราะว่าคุณเหมือนกับว่าคุณและคู่ของคุณเนี่ยอยู่คนละที่นะสำหรับ energy นี้เนี่ยยังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะแต่เพียงแต่ว่า บางเวลาก็รู้สึกเหมือนเขามีโลกส่วนตัวหรือไปทำอะไรที่มัน เหมือนคุณกับรู้สึกว่ามัน เราเข้าไม่ถึงเขาในบางเรื่องนะเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เขาเนี่ยเอ่อบอกเราไม่หมดนะคะอืม ซึ่งมันทำให้คุณเนี่ยบางทีเหนื่อย เหนื่อยกับความคิดตัวเองเนาะ อ่าเหนื่อยกับความคิดตัวเองนะเพราะว่า เหมือนกับว่า คุณก็ต้องรอดูไปจะไปถามเขาเนี่ยมันก็คงจะจะดูเหมือนจะทำให้เป็นปัญหาขึ้นมาซะมากกว่านะคะ อืมคุณมองว่าแบบนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไร The Tower Tower เกิดขึ้นนะคะ Tower Devil เจ็ดไม้เท้านะคะ หกดาบ สี่ถ้วย โอเคค่ะ คนมีคู่นะ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยไม่ต้องบอกว่าเป็นบางเคสบางกรณีเนาะอาจจะไม่ได้เป็นกับทุกเคสคนที่มีคู่ในราศีเมถุนนะคะต้องย้ำก่อนมันเป็นดูดวงโดยรวมนะคะ บาง energy เนี่ยนะคุณอาจจะได้ไป เอ่อ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นสักอย่างนะ ที่คุณเนี่ยไม่ทันคาดคิดเนาะ อ่า แล้ว มันเหมือนกับว่าแน่นอนว่า เป็นเรื่องนะที่มีผลกระทบกับความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างมาก มันจะทำให้คุณเนี่ย เอ่อ toxic ไปเลยนะคะ รู้สึก แย่ไปเลยนะ รู้สึกว่ามันเป็นปัญหานะคะ อืม แล้วก็ดูเหมือนคุณเนี่ยจะเสียความเชื่อใจเขาด้วยนะ เสียความเชื่อใจเสีย คือสูญเสียความรู้สึกเสียความเชื่อใจนะคะ พยายามที่จะ เหมือนกับไม่อยากจะเชื่อเนาะว่าว่าเรื่องแบบมันจะเป็นเรื่องแบบนี้จะมีเรื่องแบบนี้ เกิดขึ้นนะคะ อืม มันจะทำให้คุณเนี่ยนะจะต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เกี่ยวกับในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณและเขาเลยในเรื่อง ในเรื่องที่จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎานะคะอ่า ขอดูนะใน ส่วนของ Romance Angel นะคะ แน่นอนว่าเดี๋ยวพอคุณรู้นะคะ คุณอาจจะได้คุยกับเขาหรือสื่อสารกับเขา แต่เขาเนี่ยเหมือนกับว่า มีวิธีการพูดนะคะ โน้มน้าวคุณนะ อ่า ซึ่งคุณเนี่ย มันเหมือนจะฟังขึ้นแต่ก็ฟังไม่ขึ้นนะคะ Flirt นะคะ Extend your light heart energy to others. You deserve love. Pay attention to the red flag ขึ้นนะคะ อ่า โอเคค่ะ คืออย่างนี้นะคะ ในส่วนของไพ่ Romance Angel เนี่ย Pay attention to the red flag ขึ้นเนี่ย เหมือนเขาต้องการมาบอกคุณนะว่าให้คุณเนี่ย มันเหมือนกับ มันเป็นสัญญาณเตือนนะ ในความสัมพันธ์นี้นะว่ามันโอเคหรือเปล่านะคะ Flirt เนี่ยคุณน่าจะหมายถึงการที่คุณอาจจะไปเห็นอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับเขานะ อืม เขาอาจจะมี การนะคะ คุยในลักษณะที่เกินเพื่อนหรือ มากกว่าคนรู้จัก ที่นอกที่นอกเหนือที่ไม่ใช่คุณน่ะนะคะ อืม แต่คุณเนี่ยเหมือนเห็นเป็นแค่เป็นช็อตนะ ไม่ได้แบบรู้เรื่องราวทั้งหมดแน่ชัด ว่า เอ่อเขาเนี่ยนอกใจคุณนะ หรือว่าเขาทำผิดกับคุณนะ อ่า ซึ่ง คุณเนี่ยจะยิ่งเคลือบแคลงใจมากขึ้นนะ เมื่อได้เห็นนะคะ อ่า ทีเนี้ย อันนี้มันเป็นสัญญาณเตือนนะ มันขึ้น เพราะว่าเขาบอกว่า you deserve love เนี่ยนะคะ คือ คือนอกจากที่ว่าคุณเนี่ย ถ้าคุณต้องการความรักที่ดีที่เหมาะสมกับคุณ คุณจะต้อง มีตาที่เฉียบคม มีการ เขาเรียกอะไร มีตาเบิกเนตรเบิกกว้างในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ คุณจะต้อง เอ่อ ดูในความเป็นจริงเนาะว่า ความสัมพันธ์นี้นะ เขาดูเป็นยังไงนะคะ เขา พัฒนาและเปิดรับกับเราเนี่ยมากแค่ไหนนะคะ ณ ตอนนี้และช่วงที่ผ่านมานะคะ คือถ้าสมมติว่ามันคบกันไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะ แต่ดูความสัมพันธ์เนี่ยมันดูไม่ ไม่คืบหน้านะคะ อะไรบางอย่างก็ยังดูเหมือนกับเป็นปริศนาหรือว่าให้เราเนี่ยต้องคอยมีคำถามนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นสัญญาณเตือนนะคะว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี่ยมันใช่ความสัมพันธ์ จริงๆหรือเปล่านะคะ หรือคุณเนี่ย กำลัง เอ่อ โดนในเรื่องของความผูกพันนะ ความที่เขาเนี่ย ทำอะไรทำอะไรดีๆให้หรือเป็นอะไรปัจจัยภายนอกนะคะ ที่ ที่มาปิดตาบังบังตาบังความเป็นจริงอะไรคุณไว้อย่าง ก็ได้นะคะ ก็ ลองพิจารณาตรงนี้นะคะอ่า ทีนี้มาดูนะคะ ลัคนาราศีค่ะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์เนาะ คน มีคู่นะคะ เขาอาจจะอยู่ในราศีอควาเรียสนะคะ ราศีกุม สกอร์ปิโอค่ะ ราศีพิจิก ทอรัสค่ะ ราศีพฤษภนะคะ โอเค จบแล้วนะคะ กับทุกสถานะความสัมพันธ์นะ ของราศีเมถุนนะคะ